วันนี้แอดมินพร้อมด้วยนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรเราอยู่ที่มอสเมฆโฮมสเตย์นะครับซึ่งเป็นที่ล่องแพเปียกตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 อ่าวม่วงตำบลปากตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร พาท่านผู้ชมไปพบกับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเลยครับ
ครับผมณวันนี้เราก็พานักท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวที่ มอนเมฆโฮมสเตย์นะครับที่อ่าวม่วงนะครับก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพรเรานะครับณวันนี้เราก็จะมาร่องแพเปียกกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ว่าไม่เหมือนที่ไหนแล้วก็มีที่เดียวในจังหวัดชุมพรนะครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ถ้าว่า สนใจอยากจะท่องเที่ยวใน รูปลักษณ์ของมันแดนเต้นนะครับก็มาได้นะครับที่มอนเมฆโฮมสเตย์นะฮะหรืออ่าวม่วงนะฮะจะมีเจ้าเดียวนะทุกวันนี้มีเจ้าเดียวนะฮะแล้วก็จะเห็นในการเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในลักษณะอย่างที่ท่านเห็นนะคือทุกคนลงไปต้องใส่ชูชีพต้องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าชุมพรเราเปิด แหล่งท่องเที่ยวทุกแหล่งแล้วนะครับแล้วก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วง high season ตั้งแต่มีนาเป็นต้นไปนะครับ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกฤดูกาลเรื่องเส้นทาง ความปลอดภัยนะดูแลนักท่องเที่ยวไม่ว่าอาหารการกินทุกอย่างนะครับชาวชุมพรยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านครับ
ผู้ชมเราอยู่กับเจ้าของมอสเมฆนะครับน้องจิ๋ม เราไปถามน้องจิ๋มเลยว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้าง
ค่ะ เป็นกิจกรรมของแพเปียกนะคะ เป็นกิจกรรมการเล่นน้ำแล้วก็เป็นกิจกรรมการ เล่นน้ำที่มีแพที่ มีการ ยังไงอะมีการเปิดเพลงให้คล้ายๆกับแพเทคค่ะ แล้วก็ทางที่นี่มี โฮมสเตย์มอนเมฆโฮมสเตย์เปิดให้บริการรับรองในการรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมภายนอกให้ค่ะ มีกิจกรรมตกหมึกกิจกรรม พายเรือคายักกิจกรรมแพเปียกค่ะ
เบอร์ติดต่อเลย
เบอร์ติดต่อ 0895909196 ค่ะ แพเปียก 0927941220 ค่ะ
มาล่องแพเปียกกันถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วย